ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มี ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เรียกร้องมาให้เราช่วยเหลือกับสามีประเทศฟินแลนด์นะครับแล้วก็ ขออนุญาตมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ ให้ความรู้คนไทยในต่างแดนและประเทศไทยด้วยว่าถ้าแฟนตัวเองนะครับผมก็ ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศหนีนะครับ โอเคถ้าหนีไปเนี่ยนะครับเราจะแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับในจุดนี้เนาะเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตอ่านก่อนนะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะดิฉันอยากขอ ปรึกษาดิฉันมีลูกกับชาวฟินแลนด์เขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับลูกดิฉันอยากให้ลูกได้สัญชาติฟินแลนด์ต้องทำอย่างไรถึงติดต่อพ่อเขา ก็ไม่ได้เขาคงบล็อกดิฉันไปแล้วเพราะทะเลาะกันและไม่พูดคุยกันตั้งนานแล้วค่ะหลายปีแล้ว ไม่มีเงินส่งเสียลูกอันนี้คือปัญหาเขียนได้ใช่ไหม
พิมพ์ตรงนี้ไม่ขึ้น
ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นไหม ฮะ อีกครั้งหนึ่งครั้งฮะ นี่ครับ โอเค มาแล้ว
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นตัวนี้ โอเคขึ้นไหม โอเค โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาไลฟ์สด ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับเพื่อความรู้คนไทยในต่างแดนและคนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วยครับว่าจะแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเราจะช่วยเหลือเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต โทรหา คนนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมโทรมาครับ โอเค ผมส่งให้โทรเนาะ โทรมานะครับผมโทรมาเลย แล้ว FC หลายๆคนที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้ครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค อีกครั้งหนึ่งอธิบายให้ผมฟังอีกครั้งว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ลูกคุณอายุเท่าไหร่
อยู่ป10 ขวบค่ะ
10 ขวบก็ประมาณปอะไร
ปสี่
ป .4
ป4ป5 นะ10
ป
ปสี่ป
ขวบ
.4
ห้า
11
คำถามนะเขียนนะคำถามคุณแต่งงานที่ไหนครับ
แต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ
แต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์กี่ปีละ คร่าวๆ ประมาณ
นับเอาช่วงเวลาที่แต่งงานใช่ไหมคะ
ใช่ช่วงเวลาที่แต่งงาน
น่าจะ5-6 ปี
5-6 ปีแล้วตอนที่คุณท้องอ่ะ ที่ประเทศฟินแลนด์
ท้อง
เมื่อคุณแต่งงานเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งพูด
ไม่
ตอบคำถามอย่างเดียว เมื่อคุณท้องอ่ะแล้วทำไมแฟนคุณหรือสามีเก่าบอกให้กลับบ้านเพราะอะไร
ช่วงนั้นกลับมาที่ประเทศไทยแล้วค่ะแล้วทีนี้ตั้งท้องที่ประเทศไทยค่ะ
อืมครับ ตั้งท้องที่ประเทศไทย
และ ค่ะ
แล้วทำไมเขาเมื่อคุณแต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์ทำไมเขาไม่เอาคุณกลับไปที่นั่นด้วยเพราะอะไร
ดิฉันไม่ทราบว่าตอนนั้นเขามีปัญหาอะไรนะคะช่วงนั้น ก็ หนูได้คลอดที่ประเทศไทยค่ะ
แล้วพ่อเขามาที่ประเทศไทยมาดูแลลูกเขาไหม
ช่วงนั้นยังอยู่ด้วยกันอยู่ค่ะช่วงคลอด หลังจากนั้นหนูไม่ทราบว่าเขามีปัญหาอะไรด้านการเงินหรืออะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวถามก่อนตอนที่ลูกของคุณคลอดมาแล้วลูกสาวใช่ไหมคลอดมาแล้วผมถามหน่อยว่าตอนนั้นอ่ะได้ไปที่อำเภอไหมจด
ใช่ค่ะ
อีกครั้งว่าเป็นลูกของเขาได้ทำหรือเปล่า
ได้ทำค่ะมีสูติบัตรแจ้งเขาได้เซ็นรับรองว่าเป็นบุตรอยู่ค่ะ
อ่าฮะ โอเค นะครับผม โอเคในจุดนี้แล้วคุณได้ไปแจ้งทางสถานทูตไหมของฟินแลนด์ว่าเขาเป็นพ่อได้ทำหรือเปล่า
คือเหมือนช่วงนั้นเคยจะทำเรื่องอยู่ค่ะแต่ทำไม่สำเร็จเพราะว่า เหมือนเขากลับไปแล้วก็ส่งเอกสารมาแล้วทีนี้ ใน เอกสารมันมีกำหนดค่ะแล้วมันหมด เขาเรียกว่าอะไรแล้วหนูไม่มีตังค์ที่จะไปเซ็นในช่วงนั้น
โอเค โอเค
ก็เลยไม่ได้ทำค่ะ
ผมเข้าใจในจุดนี้ แต่ทั้งนั้นที่นี้ก็มีใบแต่งงานแล้วก็มีใบของอำเภอที่ประเทศไทยว่าเขาเป็นพ่อแล้วก็เซ็นชื่อด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะมีใบสูติบัตรโชว์อยู่ว่าเขารับรองเป็นพ่อบุตร
โอเคแต่ครับ
และอำเภอในอำเภอได้ขึ้นแจ้งอำเภอว่าไอ้มีทะเบียนครอบครัวก่อนที่จะหย่านะ
โอเคนั่นก็ดีมากเลย ฮะ ผมเรื่องความจริงนะ ความจริงเท่านั้นที่ผมจะช่วยได้นะครับผมพูดตอนนี้นะผมพูดนะครับถ้าคุณมาโกหกมดเท็จผมไม่สามารถช่วยคุณได้นะความจริงเท่านั้นที่จะช่วยลูกคุณได้คือสัญชาติของฟินแลนด์นะครับแล้วจะช่วยนะครับ อ่ะต่อไปครับยังไงต่อครับไม่ได้ติดต่อกันเพราะอะไร
คือ เขาเคยติดต่อมาช่วงนั้นซึ่งดิฉันคือน้อยใจเขาว่าทำไมเขาไม่ช่วยดูแลบุตรตั้งแต่แรก
อืม
ก็เลยไม่ได้หนูก็เลยช่วงนั้นหนูก็เลยบอกว่าหนูโมโหหนูก็เลยบอกว่าหนูจะดูแลลูกเองก็ได้ถ้าเขาแบบไม่รับผิดชอบอะไร
ความน้อยใจของเราว่างั้น
เขาหายไปเลย
ความน้อยใจของเรา
ใช่เขาหายไปเลยตั้งแต่ หนูคลอดใช่ไหมคะ3 ปีช่วงนั้นเขาไม่ได้ติดต่ออะไรมา
เขาส่งเสียคุณหรือเปล่า
หนูก็เลยคิด แรกๆเขาให้แค่1,000 2,000ช่วงลูกคลอดอะค่ะแล้วเขาก็กลับประเทศ
เป็นยูโรหรือเป็นเงินอะไรเท่าไหร่ประมาณเงินบาท
เป็นเงินบาทแรกๆอะค่ะที่เท่าที่จำได้ก็ไม่ได้เยอะแล้ว
กี่ เท่าไหร่นะ
เป็นเงินส่งมาครั้งละ1,000 2,000 3,000 อะไร
บาทเหรอ
แรกๆใช่ค่ะ
ทำไมให้น้อยจังวะ
ช่วงนั้น
ทำไมให้
ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยได้หลายปีก็ไม่ได้ติดต่อมา
และตอนนี้คุณไม่ได้ติดต่อเขานานหรือยัง
นานมากแล้วค่ะ
กี่ปีแล้ว
ไม่ต่ำกว่า5 ปี
แล้วลูกคุณนะไม่คิดถึงพ่อเหรอเขาถามถึงพ่อไหม
เขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยค่ะ ครั้งล่าสุดหนูก็จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ เขาบอกว่าเขาติดคุก
อืม
หนูถามเขาว่าทำไมเขาถึงไม่รับผิดชอบลูกเลยไม่ติดต่อมาเลย
อืม อืม
ครั้งล่าสุดเขาบอกว่าเขาติดคุก
อืม ครับ
อะไรนี่แหละค่ะหนูก็เลยโมโหว่า อย่างน้อยคุณก็ควรติดต่อมาหรือบอกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งสุดท้ายเขาบอกว่า
อืม
เขาอยากจะรับผิดชอบลูกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยโมโหว่าคุณมาพูดตอนนี้มันสายเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จะถาม
แล้วหนูก็เลยบอก
ว่าที่อยู่ของแฟนคุณอ่ะแฟนเก่าพ่อของลูก
ค่ะ
มีไหม
หนูมีแค่เอกสารที่ส่งไปให้คุณชัยดูค่ะอันนี้คือหนูมีแค่นี้แล้วหนูไม่ได้ติดต่อเขาไม่รู้เลยค่ะ
คือต้องเข้าใจด้วยว่าผมต้องการที่อยู่ของเขาว่าเราจะแจ้งหน่วยงานข้าราชการไปเขาแถวอำเภอเขาว่าเขาอ่ะมีลูกกับคุณในจุดนี้นะครับแล้วก็ เขาต้องส่งเสียคุณผมไม่รู้ว่าตอนนี้5 ปีเขาอาจจะทำงานใหม่ก็ได้มีงานทำแล้วแต่ทางงานทั้งนี้เมื่อมึงไข่ไว้ที่ประเทศไทยมันก็ต้องรับผิดชอบและสองคุณก็เคยแต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์ผมไม่เข้าใจว่าแต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์แล้วพอมาประเทศไทยปุ๊บพอท้องแล้วกลับไปไม่ได้เลยแล้วเขาไปคนเดียว แล้วจะแต่งกับผู้หญิงไทยเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจจุดนี้เมื่อคุณวางแผนไม่เป็นก็อย่าวางแผนใช่ไหมแล้วตอนนี้เด็กก็แงกอยู่ที่ประเทศไทยพ่อก็เป็นคนฟินแลนด์หน้าตาเขาออกเป็นฝรั่งไหมครับลูกสาว
เหมือนพ่อเขาเลยค่ะ
โอเค ในจุดนี้นะครับในจุดนี้เราสามารถที่จะก็คือ เอาที่ผมทำได้นะ ทำได้จริงๆอ่ะจริงๆต้องขึ้นศาลที่ประเทศไทยนะครับผมคุณต้องฟ้องศาลที่ประเทศไทยเพื่อ หมายศาลออกมาว่าสามารถจะขอเป็นไอ้นี่ครับอะไรนะเขาเขียนว่าหมายศาลฟ้องว่า ในจุดนี้ก็คือ คุณฟ้องไปแล้วก็ลูกคุณเอาไปศาลที่สามารถไปยื่นทางสถานทูตได้ว่าเป็นลูกจริงๆของเขา แล้วจากนั้นสามารถที่จะขอเป็นสัญชาติของฟินแลนด์ได้ คุณเข้าใจผมไหมครับ
ค่ะแล้วมันมีค่าใช้จ่าย
มันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วคุณทุกอย่างไม่มีของฟรีในโลกนะครับผมมันอยู่ที่คุณว่าคุณจะสู้ไม่สู้นะครับผมมันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแล้วทางศาลทูตมันจะมี2ข้อ1ฟ้องศาลที่ประเทศไทยเพราะเราไม่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะฟ้องศาลที่นี่ว่าเนี่ยกินอยู่กับเขามามีลูกไทยอะไรต่างๆเอาเอกสารมาให้ครบเลยเพื่อให้ทางศาลรับผิดชอบดูว่า นี่นะแต่เขาโชคดีอย่างก็คือว่าอะไรนะอำเภอใช่ไหม
อันนี้อำเภอที่อำเภอ
บี
ค่ะ
ดังๆนิดนึง
แจ้งขึ้นทะเบียนฐานะแห่ง
ค่ะอำเภอค่ะ
นี่
ครอบครัวมาก
ฮะ
ขึ้น อยู่ทะเบียนบ้านเราอยู่ค่ะมีเอกสาร
อืม หมายถึงว่าตอนนี้คือ เขามีชื่อในทะเบียนบ้านเราเหรอคะ
มีชื่อในทะเบียนบ้านหรือเปล่า
คือหนูมีในทะเบียนบันทึกฐานะครอบครัวค่ะ
อ๋อ
โอเค
ว่าหนูแต่งงานกับผู้ชาย
โอเค โอเค
เอกสาร
คนนี้
โอเค
บันทึกฐานะครอบครัว
ฮะ โอเคในจุดนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันแล้วก็
ครอบครัว
อย่างน้อยก็จะมีตัวนี้
ค่ะ
ว่าเป็นพ่อ
เอกสารที่บันทึกฐานะครอบครัวเนี่ยค่ะรับรองจากอำเภอใช่ไหมคะ
รับรองไหม
ค่ะ
โอเค
ก็รับรองจากอำเภอแล้วหนูก็ไปแจ้งหย่าไว้แล้วแต่มันมีหลักฐานอยู่ค่ะว่าผู้ชายคนนี้เคยแต่งงานกับหนู
งั้นก็ อืม
โอเค
งั้นเดี๋ยวก็ส่งเอกสาร
เดี๋ยวส่งเอกสารให้ทางเราได้ไหมเดี๋ยวยังไงก็ต้องขึ้นศาลเนาะพอขึ้นศาลเรียบร้อยเนี่ยนะครับผม พอขึ้นศาลเรียบร้อยหมดเนี่ยจะมีใบศาลออกมาจากนั้นก็ต้องแปลเป็นภาษา ของประเทศเขานะครับเนาะจากนั้นก็ต้องเข้าไปทางศาลทูตแจ้งนะครับที่นั่นคือตอนนี้ผมเข้าใจคุณรู้จักผมได้ยังไงเนี่ย
หนูดูติดตามคุณชัยทางเฟซบุ๊กค่ะ
อืม
แล้วก็มีประเด็นหนึ่งใช่ไหมที่ผมพูดไปว่ามีลูกกับคนต่างประเทศใช่ไหม
ก็เลยเห็นว่า ใช่ค่ะ
ก็เลยมาคิดได้เราต้องทำไงให้ลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่าหนูไม่น่าเห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
มันก็เหมือนคุณชัยพูดอะค่ะก็เลยสงสารลูก
ขอบคุณมาก เข้าใจเพราะเด็กตอน
ตอนแรกว่าจะสู้ด้วยตัวเองส่งเขาด้วยตัวเองแต่มานึกแล้วก็มันก็ สงสารลูกอะค่ะ
เข้าใจผมต้องการให้คุณเข้าระบบของทางศาลทูตก่อนอันดับแรกก็คือการหย่าร้าง การที่คุณฟ้องศาลก่อนจากนั้นให้เข้าระบบจากนั้นทางศาลทูตของฟินแลนด์เขาก็ไม่ใจร้ายเขาจะตามให้คุณเองไม่ต้องห่วงในจุดนี้นะครับเดี๋ยวทางเราจะประสานงานให้ นะครับผมแต่ค่าศาลต้องจ่ายเองของทางศาลทูตเนี่ยผมอาจจะแจ้งทางอีเมลไปทางนู้นนะอันนี้ผมไม่เอาเงินคุณหรอกผมช่วยเพราะรู้อย่าไม่มีเงิน
แต่ มันเยอะไหมคะเงินถ้าจะขึ้นศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวผมคุยกับคุณอำนาจ ว่าเท่าไหร่แต่ทางนั้นทางนี้คุณต้องขึ้นศาลอยู่แล้วต้องขึ้นศาลเพื่ออะไรเพื่อให้ลูกมีเอกสารของทางศาล ออกมาว่าเขาเป็นพ่อ อย่างน้อยก็มีตัวนี้มาแล้วยื่นในทางศาลทูตนะครับผมว่าเนี่ยเขาเป็นพ่อจริงมันดีอย่างเขามีไอ้ใบของครอบครัวใช่ไหม
อ่า
ยังมีตัวนี้อยู่บางคนไม่มีอะไรเลย ไม่มีการจดทะเบียนสมรสไม่มีการอะไรทั้งสิ้นคุณมีการจดทะเบียนสมรสคุณมีอะไรต่างๆถ้าเขาบอกไม่ใช่ลูกเขาก็มีหลักฐานว่าเขายืนยันตัวนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องตรวจ DNA ใช้ได้ครับ ในจุดนี้
ค่ะ
มันต้องขึ้นศาลเนาะแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์จากนั้นก็ส่งทางศาลทูตว่าเขามีลูกผมคิดว่าทางศาลทูตหรือประเทศเขายังไม่รู้ว่าเขามีลูกนะ
ค่ะ
ผมคิดว่าอย่างนั้น นะครับผม
ค่ะ
คุณจะสู้หรือไม่สู้ล่ะ
จะขอเวลาแล้ว ดูค่ะแต่ขอเวลารวบรวมเอกสารเพราะว่าหนูอยู่เกาะสมุยเอกสารมันน่าจะอยู่ไกล
ไม่เป็นไรโอ้ยวันนี้ 3คนแล้วเกาะสมุยมาหาผม3คนแล้วนะครับวันนี้เกาะสมุย3คนแล้วนะทั้งมีคนสวิตเซอร์แลนด์โทรมาหาผมนะเมื่อกี้คนเกาะสมุยเหมือนกันที่โทรใช่ไหมเกาะสมุยอันนี้ก็ เกาะสมุยแล้ววันนี้3คนแล้วนะเกาะสมุย
ค่ะ
เราจะสู้ไปด้วยกัน ส่วนเรื่องทางสถานทูตเดี๋ยวผมส่งอีเมลให้ อันนี้ผมไม่คิดเงินแล้วผมติดต่อทางสถานทูตให้ผมไม่คิดเงินแต่ถ้าศาลค่าอะไรต้องเข้าใจต้องจ่ายเองเนาะจะมาให้เราประชาสัมพันธ์สงเคราะห์ให้ผมไม่ใช่สมาคมสงเคราะห์ให้นะครับคุณมีงานทำก็สามารถคุยกับทนายเดี๋ยวผมจะดูทนายให้คุณด้วยทนายคนไหนสามารถผ่อนผันได้บ้าง
ค่ะ
อืม
อันนี้อาจจะได้
ค่ะ
นะส่วนเรื่องทางสถานทูตเดี๋ยวผมจะ ช่วยกันแล้วกันเนาะช่วยคิดว่าช่วยเด็กนะครับผมตาดำๆว่าไม่เจอเคยเจอพ่อก็เราจะช่วยติดต่อแล้วก็เขียนภาษาให้เพราะว่าประสบการณ์ของเรา20 ปีเนาะแล้วก็ เราจะเขียนไปทางสถานทูตถ้าดีที่สุดถ้าคุณมีไปตรวจสอบเอกสารถ้าคุณมีเอกสารเกี่ยวกับพ่อเขาอยู่ที่ไหนอำเภอไหนอันนี้เราก็จะสามารถติดต่อที่นั่นได้ นะครับคุณไปดูเอกสารคุณ
พยายามค่ะ
ดูเอกสารให้ชัดเจนสำคัญที่สุดครับนะก็คือห้ามโกหกเท็จพูดความจริงมาไม่งั้นเรามันยากในการเดินเรื่องนะครับผมแล้วก็บัตรประชาชนของลูกมีไหม
ใช่
มีค่ะ
ถ่ายรูปมันด้วยครับแค่ด้านหน้าด้านหลังไม่ต้องถ่ายนะ
อ่า
ด้านหน้าเฉยด้านหลังไม่ต้องถ่ายอันตรายนะครับมันจะมีรหัสข้างหลังอย่าถ่ายมาเนาะแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ของคุณด้วยนะครับแล้วก็ของแฟนคุณด้วยทุกอย่างที่มีเอกสารส่งมาให้ทางเราดีที่สุดคุณต้องสแกนเนอร์เป็นไฟล์ PDF
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่ส่งตัวนี้มาเป็นไฟล์ PDF เนี่ยมาถ่ายรูปธรรมดามันใช้ไม่ได้ของหลักต่างประเทศแล้วการแปลเอกสารต่างๆต้องใช้แบบ PDF ไปที่ร้านเกาะสมุยก็มีร้าน PDF นะที่ถ่ายเอกสารแล้วบอกว่าขอถ่ายเป็นไฟล์ PDF ได้ไหมแล้วส่งให้ทางเราทางอีเมล
อืม
คุณเข้าไปที่เพจผมจะมีอีเมล address ของผมนะข้างใน
ค่ะ
โอเคไหมสิ่งที่เราช่วยได้คือจุดนี้ช่วยให้ลูกของคุณมีสิทธิ์ได้สัญชาติของฟินแลนด์และช่วยให้ลูกของคุณนะครับมีอนาคตก็คือว่าเขาโตมาปุ๊บเขาอยากจะไปที่นั่นก็เขาได้สัญชาติก็ไปที่นั่นได้ จะมีกฎหมายข้อหนึ่งคุณจำไว้นะ กฎหมายของโซนยุโรปนะครับก็คือหมายว่าสมมติลูกต้องการอยู่ที่นั่นนะครับยังไม่ถึงอายุ18แม่มีสิทธิ์ที่ติดตามลูกไปดูอยู่ที่นั่นได้ด้วย ข้อนี้คุณสามารถใช้ได้
ค่ะ
เนาะผมขอความพยานให้คุณหาเอกสารให้เราชัดเจนแล้วส่งมาเป็นไฟล์
ค่ะ
PDF ให้เราได้ไหมครับผม
ค่ะแต่ขอเวลาหน่อยนะคะเพราะหนูยังไม่เข้างาน
ดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช้เวลาอาทิตย์หน้าได้ไม่รีบร้อนอาทิตย์หน้าได้เดี๋ยวทนายความเราจะหาให้แล้วก็จะบอกทนายความว่าผ่อนผันได้ไหมนะฮะอันนี้ก็เข้าใจอยู่เราจะหาทนายทีมงานเรามีอยู่ที่นั่นนะเกาะสมุยนะว่าผ่อนผันได้หรือเปล่าถ้าผ่อนผันได้ก็คุณผ่อนผันกับทนายความไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็ฝากลูกค้านะคะก็คือ เล่ารบกวนเล่าเหตุการณ์แล้วก็อย่างปีไหนอะไรเงี้ยขอให้เป็นปีที่มันชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราส่งเรื่องไปก็ต้องการข้อมูลที่เป็นความจริงอะไรเงี้ย
ใช่ถูกต้อง
ลำดับเหตุการณ์ลำดับเรื่องราวมาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าจะต้องมีเหมือนระยะเวลาอะไรเงี้ยก็ต้องแบบตรงอะไรเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้คุณไปนั่งคิด
อ่าค่ะ
นอนคิดยืนคิดของคุณอะแต่เขียนมาให้ทางเรา
ค่ะ
ความจริงทุกอย่างว่าแต่งงานวันที่อะไรลองคิดประมาณไหนคาด
ปีอ่า ใช่
ประมาณไหน ลูกเกิดวันที่อะไรแล้วก็สามีไปจากคุณไปไหนต้องเขียนให้รายละเอียดให้เราทุกอย่างทราบหมดเลยเขียนไปทางนี้
ใช่
ค่ะ
เพราะเราจะแจ้งนี้ให้ทนายความทราบและข้อมูลนี้เราสามารถส่งไปทางศาลทูตได้
ค่ะ
ใช่ค่ะเพ
ด้วย ส่งไปทางที่อยู่ของสามีถ้ามีที่อยู่
ราะระยะเวลามันต้องแม่นยำ
ถูกต้องจะมาประมาณ ไม่ได้ขอเป็นจริง 100%
ค่ะ
เดี๋ยวรอรวบรวมดูเอกสารวันที่ก็จะเล่าไปตามเอกสารนะ
เคลียร์ไหม
ได้
คะ
ถูก
ค่ะ
ว่าจดทะเบียน
ต้อง
ค่ะค่ะ
อันนี้ตามหลักการความจริงมันนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ ครับคือ
มันจะได้แบบไม่คลาดเคลื่อน
ครับไอเราช่วยคุณอยู่แล้วแต่คุณต้องช่วยเราด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่เรามาคิดเองทำเองไม่ได้คุณเป็นแม่ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องดูแลถูกแล้วครับที่เขาทำถูกแล้วว่าทำเพื่อลูก
ค่ะ
นะครับถูกแล้วอย่างน้อยก็ใช้สิทธิ์ของคุณนะครับใช้สิทธิ์ของคุณกับลูกนะให้เต็มที่พอพ่อเขามาขายทิ้งไว้แล้วปล่อยคุณอย่างนี้มันก็ไม่ไหวอ่ะถ้าเราไปทำอย่างนั้นเขาก็ด่าคุณตายหาที่ต่างประเทศอ่ะแต่นี่มาอยู่ทางประเทศไทยที่ว่าประเทศไทยกระจอกไม่เป็นไรทำได้เดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรามีบริษัทคุณชัยไทยปราตรงหลายๆคนเข้ามาหาผมที่มีลูกติดนะครับกับสามีอันนี้คุณยังโชคดีว่าใบมีเอกสารอะไรบ้าง ที่เขามีตอนนี้ ไปอำเภอใช่ไหม
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ที่หลักๆที่ลูกค้า
ใบ ขึ้นทะเบียนฐานะครอบครัว
อ่า
อันนี้ดีมากเลย
แล้วก็มีใบทะเบียน
ใบสูติบัตรลูก
สูติบัตรลูก
น่าจะอยู่กาฬสินธุ์สูติบัตรลูก
อืม
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวมีใบทะเบียนสมรส
ใบหย่า
เราอ๋อมีใบหย่า
ใบหย่าอาจจะเป็นสมรสใบหย่าด้วยส่งมาทุกอย่างให้หมดเลยนะครับผมตัวนี้
ค่ะ
นะครับสิ่งที่คุณได้ก็คือว่าย้อนหลังสมมติผมจะ
ค่ะ
เขียนไปเนี่ยผมจะเขียนหาเขาให้เขาย้อนหลังด้วยถ้าขึ้นศาลจริงๆเขาย้อนต้องย้อนหลังค่าเลี้ยงดูนะให้นะ
อืม ค่ะเอกสารหรือหลักฐานที่มีก็คือจะเป็นต้องเป็นหลักฐานที่แบบว่า
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่
เชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะ
แนะนำ
ครับผมนั่นแหละต้องใช้หมดเลยมีการถ่ายรูปด้วยกันลูกเกิดวันไหนประมาณถ่ายมีความสัมพันธ์เพราะเป็นหลักฐานทางศาลมากที่สุดเลย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
นะครับผม
โอเคค่ะก็จะมีรูปตอนที่
อันนี้เราต้องใช้ทางศาลเนาะ
มีอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่องต่างๆคุณสามารถติดต่อเดี๋ยวทางเราติดต่อทางทนายความให้นะครับผมทนายความให้นะครับ จากนั้นก็ เดินเรื่องไปเรื่อยๆนะครับจนคุณได้เอกสารฟ้องเรียบร้อยปุ๊บจากนั้นคือหน้าที่ของบริษัทเราแล้วต้องชี้แจงให้ทางศาลทูตของฟินแลนด์ได้ทราบว่าเฮ้ยคนของคุณมันเป็นอย่างนี้นะดูมาไข่ทิ้งไว้ที่ประเทศไทยเฮ้ยไม่รับผิดชอบเลยอย่างงู้นงี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ
เพราะผม ไม่ยอม ในจุดนี้โอเคไหมครับมีอะไรถามอีกไหม
ค่ะขอบคุณ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสงสัยเดี๋ยวจะติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างอ่ะ
อืมค่ะก็ น่าเห็นใจนะคะเพราะบางทีเหมือนกับว่าอยู่คนละที่กันนะคะเป็นครอบครัวหรือมีแฟนที่อยู่คนละที่กันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อืม อืม
มันก็เสี่ยงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 เนาะสำหรับผมอะก็คือตอนนี้เราได้ เหมือนเราเป็นบริษัทที่เปิด ให้คนไทยตื่น
ค่ะใช่
เปิดให้คนไทยตื่นว่าเฮ้ยตื่นได้แล้วนะคำเพื่อลูกสาวได้แล้วลูกชายคุณเองนะกลับกลายว่าเยอะมาดูเราเยอะแล้วก็
อืม
จะเป็นภูเก็ตก็เยอะนะครับภูเก็ตก็เยอะมากแล้วก็เกาะสมุยวันนี้3คนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากโคราชนะครับจากหัวหินเอยพัทยามานะครับแล้วก็ที่เกาะช้างก็มีครับหลายๆที่นักท่องเที่ยวไปอยู่ที่นั่นแล้วตอนนี้มันคนเยอะแยะมากมายที่มาดูช่องทางบริษัทคุณชัยไทยทางสื่อของเราช่องทางของเรามาดูแล้วก็กลับกลายว่าเขาได้ความรู้
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาตื่นแล้วว่า ไม่ได้แล้วอย่างนี้มันมีช่องทางที่จะเดินเรื่องมันมีช่องทางที่จะให้ลูกของตัวเองมีอนาคต
ค่ะ
เขาฟังเขาบอกเมื่อกี้ว่าก็เนี่ยพอมาฟังคุณชัยแล้วก็มันตื่นเลยว่าต้องทำเพื่อลูกได้แล้ว
ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องเอกสารต่างๆอันนี้ผมก็จะนี่ได้นะเกี่ยวกับ ช่วยแน่นอนเขาไม่มีเงินเราจะเขียนอีเมลส่งเอกสารให้อีเมลทางสถานทูตให้ได้อย่างเงี้ยเราทำให้ได้นะหรือเราจะส่งจดหมายไปให้ทางอำเภอให้รู้นะ
อืม
เราสแกนเนอร์ทุกอย่างส่งไปอันนี้เราทำไม่คิดเงินคิดว่าช่วยเด็กไป
ค่ะ
ช่วยเด็กไปอันนี้ผมไม่ว่านะแต่ว่าการขึ้นศาลเนี่ยก็เขาต้องจ่ายเอง
อืม
ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้เราไม่เกี่ยวข้องการเงินเราจะ ช่วยในการสื่อสารให้นะครับในต่างประเทศเรานั้นช่วยด้วยและข้อกฎหมายเราจะช่วยด้วยอันนี้เราไม่คิดเงินแล้วกัน
อืม
ถือว่าช่วยนะครับผมแต่ว่าค่าใช้จ่ายของทางศาลค่าทนายความอันนี้ก็ต้องจ่ายเองนะครับ
ค่ะอันนี้ก็ต้องบอก FC ว่าในส่วนที่ว่าช่วยอะไรเงี้ยค่ะเราจะขอประเมินเป็นเคส by เคสไปอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้
ใช่ ไม่ใช่มาทุกคนนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ และความจริง
ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทางลูกค้าหรือ FC อะค่ะที่เขาต้องไปรวบรวมเหตุการณ์ที่เป็นความจริงให้กับทางเรา
ใช่ใช่ไม่ใช่มาบางคนก็มาโกหกเนาะ
บางคนก็คือเหมือนอยากเอาแต่สิทธิ์ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็โกหกอะไรเงี้ยค่ะก็ทางเราก็ไม่สามารถดำเนินการให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ความจริงเท่านั้นเป็นไงทำงานแล้วมีคนโกหกเยอะไหมมีนะ
มีค่ะก็คือบางทีบางคนก็เหมือนเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับ
อืม
ให้ข้อมูลเท็จไม่เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ
อืม อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นความจริงต้องมาก่อน
ค่ะพอทางเราแบบสืบค้นได้ทางเราก็คือยุติการให้บริการเลยค่ะ
จบเลยครับผมบอกคุณโกหกผมใช่ไหมไป ไปที่อื่นทางเราไม่รับผิดชอบทางเราไม่เอาทางจบงานแล้ว
ค่ะ
คือมาโกหกเท็จเราก็ไม่เอา
ค่ะ
ไม่เล่นเลยครับเพราะว่าการเดินเรื่องขึ้นศาลการที่เราจะชี้แจงให้ทางต่างประเทศมันต้องเป็นความจริงเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าคุณมาโกหกว่าเท็จเช่นไม่เคยเอาเงินไปแต่เอาเงินไปแล้วอะ
ค่ะ
จะมาขออีกครั้งก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นประมาณนี้ครับ
ค่ะ
เนาะโอเค FC ท่านนี้ก็เรามาให้ความรู้คนไทยในประเทศไทยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือลูกคุณเองลูกคุณมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติของพ่อเขาลูกคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินค่าเลี้ยงดูบุตรนะของพ่อเขาครับประมาณนี้ครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ขอบคุณเจ้า FC นะเจ้าตีติดตามเพจคุณชัยไทยระบตุงนะเจ้าจะได้ก็ถ้ามีเรื่องตีจะปรึกษาจะได้กับเจ้าก็คือเข้ามาตีช่องทางทางเพจนะเจ้าจะได้ทางบริษัทคุณชัยไทยบรตุงก็ยินดีต้อนรับผู้บริการนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม